อยากแนะนำให้ไปดูก่อนครับเพราะว่าควายเนี่ยกว่าจะโต ต้องใช้เวลาอย่างน้อยปี2ปีอยู่แล้ว
อืม
<laughs> อยากให้ศึกษาไปก่อนศึกษาเยอะๆเพราะว่าควายกว่าจะโตครับมันไม่ใช่3 เดือน4 เดือนอย่างน้อยต้องปี2 ปีขึ้นไป
เป็นปี เป็นปีจริงๆค่ะ
แล้วถ้าเลี้ยงแล้วอ่ะมันไม่มีความสุขก็คือเป็นภาระเลย
ค่ะหลังจากเราเห็นแม่งามไปแล้วซึ่งเป็นแม่ของแม่คูณตัวนี้
ไม่คูณครับ
ซึ่งเราเห็นความแตกต่างระหว่างแม่งามกับแม่คูณชัดเจนเหมือนกัน
ครับ ใช่
แม่งามคือจะเตี้ยกว่าแม่คูณหน่อยนึงอะไรอย่างนี้แต่นี้คือแม่คูณค่อนข้างที่จะสูงใหญ่เท่ากับว่าเป็นเจเนอเรชั่น2ของแม่งามอันนี้คือแม่คูณนะคะอายุเขาประมาณเท่าไหร่คะน้องนิก
ครับ ใช่ครับ อายุเขาประมาณ7 ปีได้นะ7-8 ปีแล้ว
โอ้ 7-8 ปีนี้คือเขาค่อนข้างที่จะวัยสาวเต็มตัว
ใช่ครับ
สมบูรณ์เต็มที่
ใช่ครับ
อันนี้คือลูกของเขาเหรอคะ
ใช่ครับลูกตัวล่าสุด
เพศผู้
เพศผู้ครับ
ได้กี่วันแล้วคะเนี่ย
อายุ7 วันครับ
โอ้7 วันเขาแข็งแรงมากเลยนะคะเนี่ยเป็นควายเหล่าของชลบุรีอีกเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
คือเรามาโซนเดียวกันส่วนมากที่นี่ก็จะเป็นควายเหล่าดั้งเดิมของเมืองชลเลย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วสังเกตได้ง่ายๆคือหนึ่งเรื่องสีผิวของเขา
ใช่เรื่องสีผิว
และ เรื่องสีผิวแล้วก็ สรีระของเขา
ใช่ครับ
หน้าตาของเขาค่อนข้างที่จะชัดเจน
ใช่
เนี่ยสังเกตง่ายๆตัวนี้คือแข้งขาของเขานี่นะคะเขาบอกว่าควายเมืองชลจะค่อนข้างที่ขาจะสูงหน่อยยาวหน่อย
ใช่ขายาวหน่อย
ขายาวแล้วก็ช่วงเล็บเท้าของเขา
ครับ
จะเหมือนกันทุก
ใช่จะเหมือนแม่เขาเลย
ที่เป็น
เหมือนกันหมด
เหมือนใช่เหมือนแม่เขาของเขาเลยค่ะ
เล็บกะลา
เรียกว่าโอ้โหลูกเขาน่ารักมากเลยนะคะ
<laughs> ครับ
ดูรังนมของเขาสังเกตได้คือตัวนี้ก็คือค่อนข้างรังนมที่ดีบั้นท้าย
ใช่
ตัวนี้นมใหญ่
เนี่ยครับ
สวยงามที่สำคัญคือท้องอ่างเหมือนกัน
ท้องอ่างเหมือนกัน
ควายของข้อของน้องนิกนี่คือเน้นเรื่องการจ่ายลูกเป็นหลัก
ใช่ครับการใจลูกเป็นหลัก
คือ ท้องอ่างอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะน้องนิกหรือว่า
ใช่ครับก็ดูเวลาเราจะซื้อแม่ควายครับเราต้องไปดูเหมือนกับ
ค่ะ
ตอนที่จะซื้อทั้งนางแม่คูณแม่งามเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไปสอบถามว่าแม่คูณเนี่ยเป็นลูกใครเขาพอเจ้าของเดิมบอกเป็นลูกแม่งาม
อื ม ค่ะ
เราพอเรามาเห็นเปรียบเทียบซึ่งในตอนที่ซื้อมา
อ่า
เขาก็เป็นควายสาวแล้วสูงกว่าแม่แล้ว
ค่ะ อ่า
เราก็เลยตัดสินใจซื้อทั้งแม่และลูกเลย
อ๋อใช่ เพราะเราเห็นความแตกต่างของเขาแต่อย่างที่เราซื้อแม่งามมาหนึ่งคือการจ่ายลูก
ใช่ครับ จ่ายลูกได้แบบนี้
ได้ดีและลูกพัฒนาที่ชัดเจน่เท่ากับว่าเราเห็นทั้งแม่ทั้งลูกเราเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยสิคะอย่างเงี้ย
ใช ใช่ครับชัดเจนเลย
อ๋อก็คือตอนที่น้องนิกซื้อมาคือซื้อทั้งแม่ทั้งลูก
ใช่ครับซื้อพร้อมกันเลย
แล้ว พร้อมกันแล้วเราเปรียบเทียบความแตกต่างที่ชัดเจนด้วยอะไรด้วยอ๋อเราถ้ามานี่คือเหมือนต้องจ่ายลูกที่ดีแน่นอน
ใช่ ครับ
ใหญ่กว่าแม่อะไรอย่างนี้
ใช่
เท่ากับว่าตอนนั้นที่เราได้มานี่เป็นควายเหล่าควายดั้งเดิมอย่างเงี้ยราคาตอนนั้นนี่แรงเหมือนณปัจจุบันไหมคะน้องนิก
ไม่เหมือนครับ ตอนนั้นซื้อมา 14หรือ15ตัวในราคา400,000
โอ้โห
ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับจะมีแม่ควายสัก
ค่ะ
ชุดนั้นน่าจะ7แม่ หารแล้วผมว่าไม่น่าเกิน50,000 60,000
ต่อตัว
ใช่ครับ
โอ้แต่ณปัจจุบันนี้หาไม่ได้แล้ว
ใช่ครับหาไม่ได้แล้ว
เพราะโอ้โหปัจจุบันนี้ หลักหมื่นไม่มีแล้วต้องหลัก
ใช่
200,000 300,000ประมาณหลักแสนขึ้นเอาง่ายๆ
ครับ
ติดเลขกลมๆก็คือหลักแสนขึ้นอะไรอย่างนี้
ใช่
โหแล้วอย่างแม่คูณตัวเนี้ยเป็นลูกของแม่งามได้มีความสูงกว่าแม่แล้ว
ใช่
สรีระของเขาใหญ่โตกว่าและรุ่นลูกของเขาไม่ต้องพูดถึงเท่ากับว่าเป็น
ครับ ใช่ครับ
generation ที่3ไปเปรียบเทียบถ้าใส่พ่อพันธุ์ดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ตัวแม่คูณเนี่ยผมไม่ได้มีข้อมูลที่ชัดเจนแต่แม่งามอ่ะได้ผสมกับน้ำเชื้อในของกรมปศุสัตว์
ค่ะ อืม
ซึ่งก็น่าจะเป็นของศูนย์ CP ที่บ้านบึงครับ
ค่ะ
เพราะว่าควายชลบุรีแถบนั้นถ้าใช้น้ำเชื้อก็จะใช้ของศูนย์ CP
อืม
แต่ตัวเนี้ย ผมก็จำเจ้าของก็จำไม่ได้ว่าผสมพ่อตัวไหนแต่ผมก็ไม่ได้ไปซีเรียสในเรื่องนั้นแต่ว่าไอ้นางคูณเนี่ยก็เป็นควายที่ว่าเป็นพ่อกรมแหละครับ
อืม อ่า แล้วอย่างนี้เขาส่งลูกมาให้น้องนิกบ้างหรือยังคะนอกจากตัวล่าสุดอย่างเงี้ย
ตัวนี้เป็นตัวที่3ที่อยู่ที่คอกเราอะ
ค่ะแล้วแต่สองตัวนั้นคือออกลูกมาดีหรือว่า
ก็ยังอยู่ในคอกอยู่ ก็ดีครับก็
สูงใหญ่กว่าแม่ไหมคะน้องนิกหรือว่า
ตอนนี้ควายตัวแรกที่มาอยู่ก็เพิ่งจะอายุ2 ขวบยังไม่เท่าแม่ครับแต่ใกล้แล้วใกล้เท่าแม่แล้ว
โห2 ขวบนี่เขาถือว่ายังเป็นเด็กอยู่นะเด็กอนุบาลอยู่ยังไม่เจริญวัยสาวโหแต่หน้าตาของเขาจมูกสันโด่งสวยเลยนะคะตัวนี้
ใช่ ครับ ชลบุรีที่มองออกเลยก็คืออีกอย่างก็คือจมูกครับ
ใช่สันจมูก
สันเป็นคม
ใช่สวยเลยอ่ะสันเขาแล้วก็หน้าตาของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ที่ปฏิเสธไม่ได้เลยถ้าสันจมูกมานี่เป๊ะๆเลยครับ
เออใช่จริงๆความแตกต่างแต่ละพื้นที่แตกต่างกันจริงๆนะอย่างควายชนเนี่ยสันเขาจะสวยมากเลยหน้าตาเขาจะยาวหน่อย
ครับ ครับ ใช่
แต่ตัวนี้คือหลังตรงค่อนข้างหลังตรงแล้วบั้นท้ายแล้วช่วงตรงตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรสะโพก
หลังตรงครับ สะโพกครับ
ช่วงตรงเนี้ยค่ะยังนี่เขาบอกว่าควายต้องมีสะโพกสไตล์อย่างเงี้ย
ใช่
เนี่ยโอ้ยเขาเริ่มข้างที่จะของตัวอันนี้คือลูกของเขานะคะ
ครับลูก
1 เดือนเอ๊ะกี่วันนะน้องนิก
7 วันครับ
7 วัน กำลังน่ารักกำลังซนเลยนะคะนี่
<laughs>
กำลังซนเลยโอ้ตัวนี้กินเก่งเกาก็เลี้ยงเขาธรรมชาติอย่างเงี้ยเหรอ
เลี้ยงแบบนี้ครับจะเป็น ปกติถ้าปล่อยลงเขื่อนได้ก็จะเป็นหญ้าพื้น
อืม
แต่พอตอนนี้น้ำในเขื่อนขึ้นใช่ไหมครับเราก็จะเลี้ยงข้าวโพดกับฟางเท่านั้นแหละครับ
ค่ะ มีบุคคลสนใจอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือว่าคนที่อยากจะมาริเริ่มเข้าวงการในการเลี้ยงควายอย่างเงี้ยน้องนิกก็จะเปิดให้เข้ามาชมเข้ามาเรียนรู้อย่างนี้ได้ไหมคะน้องนิก
เปิดยินดีเลยครับยินดีให้เข้ามาชมเข้ามาเรียนรู้เข้ามาปรึกษาสอบถาม
ค่ะ อือฮึ
การเลี้ยงการขายเบื้องต้นนะครับ
อืม เปิดให้ท่านที่สนใจอะไรอย่างนี้ไหมคะว่ามาขอแบ่งปันขออะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องนิก
เปิดครับ
หรอคะ
ก็จะเปิดเป็นรุ่นลูกๆเขาครับ
อ๋อรุ่นแม่ไม่เปิดก็คือ
รุ่นแม่นี่ไม่เปิดราคาเลย
จะนี่นะคะก็คือจะเป็นรุ่นลูกเพื่อที่จะไปพัฒนาอีกต่อหนึ่งอะไรอย่างนี้เพราะว่าณปัจจุบันนี้แม่ควายนี่ค่อนข้างที่จะหายากนิดหน่อย
ใช่ ใช่ครับ หายากครับ
ยากมากๆอีกอย่างหนึ่งราคาไปแรงแล้ว
ราคาไปแล้วเราขายวันนี้
อ่า
เราจะไปซื้ออาจจะเอาเงินที่ขายแม่ควายได้ไปซื้อใหม่ไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่พออาจจะไม่พอ
เพราะว่า ส่วนมากเจ้าของคอกคือจะเก็บแม่ควายไว้แล้วก็จะส่งต่อรุ่นลูกต่อไปให้เกษตรกรหรือว่าท่านใดสนใจจะเป็นรุ่นลูกต่อไปอย่างรุ่นตัวนี้
ใช่ครับ ครับ ใช่
อันนี้ชื่ออะไรนะ
ตัวนี้ชื่อทองคูณครับ
ทองคูณ7 วันเองนะคะ
<laughs>
สูงมากเลยเริ่มแข้งขาเขายาว
ใช่
แข้งขายาวส่วนมากสังเกตได้ควายที่จะเน้นท้องอ่างเป็นหลักเลยนะคะที่คุณแม่ดูอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ จะเหลือเจนเก่าๆของชลบุรีอีก สัก10แม่ได้ไหมครับที่ว่าท้องยังเป็นม้าอยู่
ที่ข้อของเราใช่ไหมคะ
นอกนั้น ใช่ครับที่ของเรา
ที่คุณแม่สังเกตดูนี่คือส่วนมากจะเป็นท้องอ่างอย่างนี้ตลอดเขาบอกว่าการที่จะเลือกซื้อควายนี่เน้นท้องอ่างคือจะเรื่องส่งผ่ลของเรื่องการจ่ายลูก
ใช่ ใช ครับ
ดูหลายๆอย่างนะคะอย่างพี่อย่างเงี้ยไม่มีประสบการณ์ในการที่จะ เลี้ยงควายแต่มือใหม่อย่างเงี้ยน้องน้องนี่มีให้คำแนะนำสำหรับน้องๆยังไงบ้างคะหรือว่า คนที่สนใจในการที่จะเริ่มเลี้ยงควายอะค่ะ
ครับ ตั้งคำถามกับตัวเองก่อนว่าเราจะเลี้ยงเพื่ออะไรถ้า
ค่ะ
ได้คำตอบในตัวเราเองแล้วครับ
ค่ะ
เราถึงเดี๋ยวค่อยเริ่มหาควายครับในระหว่างที่เราตั้งคำถามกับตัวเองก็เที่ยวชม ไปก่อน
อืม
ทั้งประเทศเลยจะมีทั้งเลี้ยงแบบปศุสัตว์
อืม
เลี้ยงแบบควายงามหรือเลี้ยงทั้งกึ่งงามกึ่งปศุสัตว์ จะและแต่ละฟาร์มเนี่ยจะมีให้เราเลือกชมเยอะเลย
อืม
เราต้อง อยากแนะนำให้ไปดูก่อนครับเพราะว่าควายเนี่ยกว่าจะโต ต้องใช้เวลาอย่างน้อยปี2ปีอยู่แล้ว
อืม
<laughs> อยากให้ศึกษาไปก่อนศึกษาเยอะๆเพราะว่าควายกว่าจะโตครับมันไม่ใช่3 เดือน4 เดือนอย่างน้อยต้องปี2 ปีขึ้นไป
เป็นปี เป็นปีจริงๆค่ะ
แล้วถ้าเลี้ยงแล้วอ่ะมันไม่มีความสุขก็คือเป็นภาระเลย
อืม
ภาระอันใหญ่หลวงเลยเลี้ยงควายครับ
ออกจะเลี้ยงควายเราต้องมีความสุขกายสุขใจของเราด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าแบบเฮ้ยเลี้ยงตามกระแสเลี้ยงตาม
ครับ
อยากได้แบบเขาอะไรอย่างเงี้ยคือไม่น่าจะรอด
ใช่ ไม่น่าจะรอดครับ
เพราะว่าควายนี่เขาก็ต้องกินอาหารเหมือนคนเหมือนกันคือเราต้องให้อาหารเขาทุกมื้อเหมือนกันกลางคืนเราก็ให้ไหมคะเนี่ยอย่างเงี้ย
กิน ใช่ ให้ครับกลางคืนก็จะให้เป็นฟางติดไว้ครับ
อ๋อเขาหิว
ยุงก็มีครับแต่มีค่อนข้างน้อย
กระจุด ควันไล่ควัน
ก็จุดไฟเอา
นี่นะคะเขากินธรรมชาติมากเลยกินข้าวโพดแล้วข้าวโพดเป็นไม่ใช่เป็นข้าวโพดสับด้วยเป็นข้าวโพดต้นๆแบบนี้เลยอ่ะ
<laughs> พอดีเป็นต้นอ่อนต้นอ่อนเราก็จะให้เขากินทั้งต้นเลย
ดูเขากินง่าย
แต่ ถ้าแก่เราก็จะโม่ให้เขา
เขากินง่ายมากเลยนะคะเนี่ย
ครับ
โอ้แต่ละตัวนี้สังเกตได้คืออัตลักษณ์ครบชัดเจนมากเลยอะค่ะ
ครับ
ดู ตาแต้มอัตลักษณ์ควายไทยเหมือนกันเลยนะคะเนี่ยอันนี้ขนาดคลอดมา7 วันท้องเขาไม่ยุบเลยอะดูอุ้งมะพร้าวของเขา
<laughs> ต้น ควายถ้าเราเลี้ยง <coughs> ถ้าอ้วนด้วยธัญพืชอ้วนด้วยหญ้าด้วยฟางเนี่ยครับเวลาเขาจะคลอดลูกจะอะไรเขาจะซุดไหมก็ซุดแต่ว่าซุดไม่เยอะ
อืม
มันจะเหมือน ไม่ซุด ไม่เยอะเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
อืม
แทบจะไม่ซุดเลย
อย่าง นี้เท่ากับว่าแตกต่างกับการให้อาหารเสริม
ใช่ครับการให้อาหารอ่ะอ้วนไวอ้วนเร็วแต่ว่าถ้าขาด
อ๋อ ค่ะ
ในระยะเวลาหนึ่งเมื่อไหร่อ่ะมันจะโทรมไว
ที่นี่สังเกตได้นะคะคือเขาถึงแม้ว่าเขาจะคลอดลูกออกมาแต่เขาก็ยังไม่มีความโทรมแต่
ครับ ใช
ท้องของเขานี่คือยังเปล่งปลั่งมากเลยอะค่ะ
่ ใช่ครับ
เนี่ยเจริญเติบโตเต็มที่ของเขาตาม step ของเขาเลย
ก็ถือว่าเป็นแม่ควายที่สมบูรณ์อย่างเงี้ยครับ
อืม อยู่กันไปยาวๆได้เลยเพราะว่าอายุเขายังน้อยด้วย
อยู่กันไปยาวๆน้อยครับ
เพราะว่าควายเจริญเติบโตเขาให้ลูกเรานี่ได้ถึงประมาณกี่ปีอะคะน้องนิก
ถ้าตัวที่คอกที่เป็นหลักฐานยืนยันเลยก็35 ปีครับ
โห
35 ปีก็ยังให้ลูกอยู่
ที่เหลืออย่างเงี้ย เราเริ่มต้นนะปัจจุบันอย่างน้องนิกเนี่ยเลี้ยงควายมา 3 ปี
ครับ ครับ
3 ปีนี้ควายเขาสามารถดูแลตัวของเขาเองคือเราไม่ได้ควักทุนแล้วอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ ควายเลี้ยงควายแล้ว
ควายเลี้ยงควายคือมันต่อยอดจากควายของเราไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยอุ้ยอย่างนี้เขาก็อยู่กับเรานานๆเลยสิคะเนี่ยตั้ง 35 ปีไปเรื่อยๆโอ้โห
ใช่ครับ ใช่ ก็เราก็ดูแลเรื่องสุขภาพยาบำรุงยาถ่ายพยาธิยากรอกยาถ่ายพยาธิให้เขา
อืม อือหือ
อย่างเงี้ยครับทำโปรแกรมดี
เปรียบเสมือนเขาก็เป็นลูกอีกหนึ่งคนก็ว่าได้เพราะว่าเราต้องดูแลเขาทางด้านสุขภาพทางด้านอาหารการกินอะไรอย่างนี้
ๆใช่ครับ อ่า พอเลี้ยงควายนี่ผูกพันอยู่แล้วครับมันไม่ใช่เวลาหลักเดือนแน่นอน
แต่
หลักปีหลักสิบปี
ใช่คนที่จะมาเลี้ยงควายนี่เห็นว่าเฮ้ยอยากเลี้ยงบ้างอะไรเงี้ยเห็นการรายได้ของผู้เลี้ยงควายนี่ถือว่ารายได้เป็นกอบเป็นกำพอสมควรคนใหม่ๆเงี้ยเฮ้ยเห็นมีรายได้เข้ากระเป๋าอย่างเงี้ยอยากจะเลี้ยงบ้างแต่ถ้าไม่ศึกษาอย่างเงี้ยก็น้อยมากเลยนะคะที่จะประสบความสำเร็จนะ
ครับ ใช่ น้อยครับ
เพราะว่าไม่มีความรู้เลยไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ บางคนใช้แรงกาย
ค่ะ
สู้ก็ได้แต่บางคนไม่ใช้แรงกายตัวเองสู้ก็ต้องใช้แรงเงิน
อืม ก็ต้องแต่ก็ต้องมีการจัดสรรที่ดีนะคะ
มัน ใช่ ต้องมีการจัดสรรที่ดีอีกถ้าจัดสรรไม่ดีก็เรียบร้อยครับทำไม่ได้
แล้วอย่างเงี้ยน้องนี้ก็ถือว่า3 ปีนี้ก็ถือว่าประสบการณ์ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้ว
ครับ
พี่อยากจะให้แนะนำกับน้องๆหรือว่า ผู้ท่านที่จะเริ่มเข้าสู่วงการในการเลี้ยงควายอย่างไงบ้างคะน้องนิก
ครับ ถ้าคนที่ทุนน้อยต้นทุนต่ำก็ให้เริ่มจากการพัฒนา
ค่ะ อืม
คุณอาจจะมีแม่ควายอยู่แล้วหรือว่าคุณอาจจะซื้อแม่ควายที่ราคาไม่ได้สูงมาก
อือหือ
อาจจะสูงแค่สัก130 130กว่าๆเงี้ยนำมาพัฒนามันใช้เวลาหน่อยแต่ว่ามันคุ้มค่า
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ต้นทุนก็เราก็ไม่ต้องใช้เยอะ
อืม
แต่ถ้าคุณมีกำลัง ในการซื้ออย่างเงี้ยอ่ะจะซื้อแม่ควายซื้อสูตรสำเร็จได้เลยซื้อแม่ควายที่ตัวใหญ่ได้เลย
ตัวนี้คือเป็นเรียกง่ายๆคือแม่แคระแคระจริงๆแต่เขาส่งลูกที่ดีเลยใช่
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวยืความเปรียบเทียบของเขาระหว่างแม่แล้วก็ลูกของเขานะคะตัวนั้นคือนี่นะคะความเปรียบเทียบ สังเกตได้นะคะคือคนละไซส์เลยอะค่ะลูกของฟ้าใสหมดทั้ง3ตัวเลยใช่ไหมคะน้อง
ใช่ครับทั้งสามตัวเลย
โอ้โห ตัวนี้คือไม่มีกะเลยอะฟ้าประทานไม่มีกะเลยอะค่ะ
อ่าครับ กะถ้าจะไปเริ่มมีก็ตอน3 ขวบขึ้นไปแล้วแต่จะมีน้อยลูกฟ้าใสนะครับ
อ้าว